เมืองเรากับเมืองของท่านใช่ว่าไกลกันเสมอไหร่ห่างกันคนละฟากฝั่งทะเล ถ้าจะคิดเป็นระยะทางแล้วนับเป็นหมื่นหมื่นไมล์เลยทีเดียว เดินทางไปกลับต้องใช้เวลา10 กว่าวันเป็นอย่างน้อย พระสายไม่ได้จ่อพิ้วสังขารมาด้วยตัวเองอย่างนี้เลย เพราะพระราชสารที่พระสายส่งมาล่วงหน้าเกี่ยวกับเรื่องสู่ขอพระธิดารัศมี ให้กับโรไทยรถของท่านนั้นเราก็ได้ตอบตกลงไปแล้วไม่เห็นจะมีปัญหาอะไร หรือท่านไม่ไว้วางใจในการตอบรับของข้าพเจ้าก็คิดว่าไม่น่าจะใช่นะโอ้ยพระสายอย่าตรัสเช่นนั้นเลย ข้าพเจ้ากับท่านเคยรบเคียงบ่าเคียงไหลกันมาโดยตลอด สมัยหนุ่มๆเราไปล่าเมืองขึ้นได้มาเราก็แบ่งปันกันมีน้ำอยู่แก้วเดียวเราก็แบ่งกันคนละครึ่ง ข้าพเจ้ารู้ใจท่านท่านรู้ใจข้าพเจ้า ทีนี้อาการที่ข้าพเจ้าไม่ไว้วางใจท่านนั้นคงเป็นไปไม่ได้ แต่ที่เดินทางมาด้วยตัวเองวันนี้ก็อยากจะมาเยี่ยมเยียนพบปะกับท่านเป็นการส่วนตัวเท่านั้นเอง เพราะเราสองคนก็ไม่ได้เจอกันแล้วตั้งนาน และอีกอย่างต่อไปในอนาคตเราจะเป็นทองแผ่นเดียวกันแล้ว เมืองประทีปคำของท่านกับเมืองป้อมสุวรรณของข้าพเจ้านั้นอาจจะยุบเป็นเมืองเมืองเดียวกันก็ได้ เพราะเราสองคนก็แก่ลงไปทุกวัน ทีนี้ใจเจ้าอโนไทยปกครองสองเมืองในเวลาเดียวกันนั้นคงลำบากนั่นเป็นความหวังที่ข้าพเจ้าตั้งเอาไว้ในอนาคตนะ <laughs> ดูสิพี่คุณแก้ว ยอดเยี่ยมจริงๆสายของเราน้ำใจกว้างขวางเหมือนเดิมไม่มีผิดเพี้ยนเลยแม้แต่นิดเดียวนะเนี่ย แล้วพระนางทิพย์มณฑาเราเป็นไงสบายดีหรือเปล่าดูไม่แก่ไม่เกิดเลยแม้แต่สักนิดเดียวยังสวยไม่ส่างเลยนะเนี่ย เฮ้นี่เมียนางอยู่ข้างหลัง ป้ากันบอกบอกตะกี้อยากเกินไม่นักเล่นนั่นเกินไม่เหล่าแล้วชาวา เท่านี้ก็หึงผมไม่ใช่หึง ไปพูดใส่ไปเล็กทำไรเรื่องสวยเรื่องงาม เขาพูดธุระเรื่องงานเรื่องการไปพูดทำไรเรื่องสวยเรื่องงามเมียเองอยู่ต่างคนไม่ใช่ย่อไปย่อเมียคนอื่น ย่อลงเหรอเมียเอง นั่งใต้ก็ย่านมาโนราแล้วกูนะ ไม่ดีเลยสักอย่างเร็วๆลาๆก็ไม่พอดีแกงนี่ เน่เลยก็ลำลักว่ากินเป้เลยใจยัง แน่จริงหลงร้อยลงไปที่ ไม่ได้คาดหุ่นบ่นี้ ฝ่าบาทเพคะ มีอะไรเหรอพระนาง ฝ่าบาทบอกว่าหม่อมฉันยังไม่แก่แต่คนที่อยู่กับหม่อมฉันทุกวันทุกวันเขาบอกว่าหม่อมฉันนั้นแก่ลงไปทุกวินาทีเลยนะเพคะฝ่าบาท ใครบอกพระนางเช่นนั้น ใครบอกว่าพระนางแก่พระนางน่ะยังไม่แก่ ใครบอกพระนางเช่นนั้น ก็เจ้าพี่จันทราชนะดิเพคะ โอ้สายของเราน่ะตาต่ำเขามองไม่ถึงแก่นแท้หรอกพระนาง พูดได้แรง เดาวนี่ก็บอก กูบอกเลยว่าอย่ามาอย่ามาอยู่เรื่องกว้างไป เล่นตามมาเลยทำตัวดิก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 แกเข้าโล่งเลย เบอร์ตัวเราว่าแกเบอร์เพื่อนต้องบอกว่าไม่แกจีเลย ไม่แกจีเลยอย่างเช้าเจ๊กๆอยู่เลยมิ่งเช้าพี่เลยจีได้ ไอ้นั่นก็พูดให้กำลังใจก็พูดในด้านมารยาทคนระดับมันก็พูดเป็นทีนี้คนฟังมันฟังไม่เป็น นั่นเธอเข้าใจถึงก็พูดนั่นก็พูดจริง ไม่จริงเลยก็พูดทำไรเบอร์ชัดไม่แกจริงเบอร์ชัดอย่างเศร้าอยู่เลย ไม่แกที่ยังเศร้าอยู่เลย ตดกระลางเลยความในลงเลยนะ เอ๊ะมีอะไรกันเหรอสายเปล่าหรอกสายไม่มีอะไรเพียงแต่พระนางก็บอกให้ข้าพเจ้าเนี่ยคุยกับสายสิ้นเรื่องสิ้นราวกันทีรับรู้เรื่องทั้งหมดแล้วก็จะได้กลับพระนครกันเสียทีเพราะ